สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ <coughs> ขยายเพิ่มอีกค่ะ7กระถาง7กะละมังนะคะ กะละมังเบอร์50ค่ะ อันนี้เบอร์50ขยายเพิ่มอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชมขั้นตอนกันนะคะ เอาเป็นว่าในนี้คือที่รองกระถางนะคะเตรียมไว้ทั้งหมด8ที่รองกระถาง แต่ว่า พอดีกะละมังมี7ใบ รองก่อนใช้ก่อน แบบนี้ค่ะ คือเตรียมไว้ก่อนเพราะว่า ถ้าไม่ทำอย่างนี้ พอมายกทีหลังแล้วมันหนัก ตั้งไว้อย่างนี้ก่อน ตั้งไว้ข้างบ้าน <laughs> แบบนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน เป็นการตั้งกะละมังไว้ก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องยก เวลาใส่น้ำแล้วจะได้ไม่ต้องยกหนัก พอดีวันนี้ฝนตกพอดีเลยเนี่ย ฝนตกรอบในรอบ แรกของปีนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอน ใส่น้ำกันก่อนดีกว่า ใส่น้ำก่อนนะคะ โอเค ว่าเปิดน้ำใส่ก่อน น้ำจะถึงไหมเนี่ย สายจะถึงไหมเนี่ย เปิดน้ำ กะละมังก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเจาะที่เจาะกะละมังนะคะ เราต้องเจาะกะละมังค่ะ กะละมังนี้ ได้ครบแล้ว เติมน้ำใส่ครบแล้วนะคะ7กะละมัง คราวนี้ก็ จะเป็นการใส่ปุ๋ยนะคะ เรามาดูปุ๋ยกัน อันนี้หมักปุ๋ยไว้แล้วนะคะ เอาน้ำใส่ไปใหม่ก็คือปุ๋ยเก่านั่นแหละค่ะ แล้วก็ เอาน้ำใส่ไปใหม่ค่ะ แล้วก็ให้เต็มแบบนี้ แล้วก็หมักได้ประมาณ น่าจะ2วันแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยจากนี้ไปใส่นะคะ โดย คือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องกรองเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว ตักปุ๋ยก่อน ตักปุ๋ยเพื่อที่จะเอาไปใส่ กับกะละมังอะค่ะ น้ำหมักปุ๋ยขี้วัว ไม่ต้องเอากากไปด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยว ครอบไว้อีก นะคะ จากนั้นก็ ตักแหนนะคะ เก็บเสียดาย ตักเพื่อจะเอาไป แบ่ง ต้อง ตัก3ส่วนนะคะ แล้วก็เก็บไว้1ส่วน เราจะได้ขยายพันธุ์ใหม่ เก็บไว้1ส่วน โอเค อันนี้ก็เอามาใส่ในนี้เพราะว่าเพาะพันธุ์ไปวันก่อน พอวันนี้ไม่อยู่บ้านไม่รู้ใครอะไรมากินไปต้องใส่จะไก่ปะ เดี๋ยวต้องมา เพิ่มเข้าไปใหม่ ตบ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 อย่างนี้นะคะให้รากเขา อยู่ในน้ำนะคะโอเค อันนี้ก็กระจายกระจายก่อน กระจายกระจายให้เขา เดี๋ยวเขาก็จะขยายใหม่นะคะ เราได้มาละเดี๋ยวเราก็จะ ไป เอาไปใส่ แต่ก่อนใส่ขอคนก่อน คนน้ำปุ๋ยกับน้ำ ให้เข้ากันก่อนนะคะ คนก่อน โอเค จากนี้นะคะที่ตักมาเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็เอามาใส่ตบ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 ให้รากเขาอยู่ข้างล่าง ค่ะต่อไป ค่ะประมาณขนาดนี้เพราะว่ากะละมัง อันนี้เบอร์50โอเคค่ะตอนนี้เราก็ขยายเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด7กะละมังนะคะแล้วเดี๋ยวเราลองมาชมอีกทีหนึ่งว่า กี่วันที่เขาจะขยายเต็มนี้นะคะ วันนี้วันที่6นะคะ เดี๋ยวดูว่าจากวันที่6เนี่ยนับไปอีกกี่วันที่เขาจะขยายแล้วก็ ขึ้นมาเต็มโดยปกติเขาจะ7วันนะคะเดี๋ยวเรามา ดูกันอีกทีหนึ่งว่าเขาจะ เต็มตอนไหนนะคะ